สวัสดีครับผม ก็จำผมกันได้ไหมครับท่านผู้ชม นั่นก็คือโจโฟนนั่นเอง ก็ไม่ต้องงงนะครับว่าผมหายไปไหน1เดือน เกี่ยวกับเกม Free Fire ก็เบื่อ Free Fire นะครับผม ก็กลับมาเล่น Free Fire ในรอบ 1 เดือนนะครับปรบมือปรบมือปรบดิกูบอกให้ปรบเอ้าไม่ปรบเออ ช่างมันเถอะ อันนี้ก็เพิ่งโหลดเกมมานะครับ ก็ไปเจิมกับเพื่อนแป๊บเลย re-rank มาผมก็อยู่ Plat IV เองเนี่ย มาดูเพื่อนแป๊บผมอยู่ไดวีละเออ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่ง map มันเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ Merry Christmas นี่เอง คือพี่ไม่ได้เล่นจริง ๆ นะท่านผู้ชมมา1เดือนแล้ว ฝีมืออาจจะดูกากๆไก่ๆก็ต้องขออภัยนะครับผม จริงๆผมว่าจะไปหาเล่นเกมอื่นอยู่พวกเกม Ice Ice หรือ I นี่แหละ มัน EYES Ice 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 ช่างมันเถอะครับท่านผู้ชม คือผมไปลองเล่นมันละ <laughs> แค่เริ่มเล่นผมยังกลัว จะเอาอะไรไปเล่นแบบโหมดเก่งๆโหมดอะไรวะ โหมดปานกลางโหมดยากอะไรแบบเนี้ย เออ ผมโคตรน่ากลัว จริงๆขนาดผมเล่นอยู่คนเดียวนะ มีคนเดินมาสะกิดผมหัวใจเกือบวายท่านผู้ชม เออ Y นะไม่ใช่ X นะ Y เฮ้ยตอนนี้เหมือนตีนขึ้นเพื่อนแป๊บผมนะ มาอยู่ตรงไหนวะเพื่อน อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลัง โอเค เดี๋ยวผมซุ่มก่อน ไอ้มันไม่ขึ้น skin ปืนผมยังไม่ได้โหลดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เออ ตอนนี้หาตัวมันก่อน เฮ้ย อยู่ด้านหลังอยู่นี้ว่าไง โดนพี่รูดปรึก อือหือ ตายวอนี่พี่ใช่ไหมน้อง เดี๋ยวพี่ตามไป หนีไปทำไมวะ เออ อีกตัวอยู่ไหนวะเนี่ย เก็บตัวก่อนไว้ก่อนครับท่านผู้ชม เป็นเฮียอะไร เอ้ย เหมือนเจอตัวได้ยินเสียงเท้า ปาดขวา ดาวไปหนึ่งดิ เจอโทกอนพี่อะน้อง ก็มาดิครับ ไม่ตึง เออ ขนาดไม่ได้เล่นมา1เดือนนะครับ น้องๆ แล้วคนไม่ได้เล่นเป็นปีจะเป็นขนาดไหน เออปรึงตายไปดิ ก็มาเล่น skill กระสือนะ กระสือหรือเปล่านี่แหละ โอไรออน โอไรออนจ้า เฮ้ย เล่น X8 ดีกว่านะจ๊ะ เพราะว่าผมเพิ่งได้ skill มาไอ้ skill อะไรวะ แล้วตีนแม่งขึ้นเพื่อนแป๊บผมด้วย เจอแน่ แป๊บเดี๋ยวเราไปช่วย ตีนขึ้นอีกแล้ว เล่น X8 ดีกว่า ตอนนี้เหมือนเพื่อนแป๊บจะเจอแล้วนะท่านผู้ชม ผมกำลังซุ่มอยู่ หายไปไหนวะมึงหายไปไหน หรือว่ามันอยู่ตรงหลังตู้รถเมื่อกี้วะ นั่นนั่นตีนขึ้นแล้ว เอ้า มีโซเนีย มาดิเจอพี่ทกวนยัดหน้าแตกไปดิ ตายดิ ร้องไห้ไปดิน้อง แรงตกไปดิ เหี้ยอะไรของกูวะ skill ตัวละครที่ผม เอามาเล่นก็จะมี skill ที่มันแบบเวลาฆ่าคนแล้วกระสุนมันจะ reload ให้เองนะครับ skill นี้มันก็ดีอยู่นะครับท่านผู้ชม เวลาเราชนละมุนไงยิงตายปั๊บ reload เองแต่ตอนนี้เหมือนจะมีตัวนะเพื่อนแป๊บบอก อยู่แถวๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชม หายไปไหนวะอ๋อเหมือนเจอแล้วนั่นไงนั่นไงตรงป้ายนั่น ตายไปดิ โดนเพื่อนแป๊บกูสังหารไปดิน้อง ก็มาต่อกับ skill นะ ต่อมาก็จะเป็น skill มิเกล แล้วก็ดาชา ดาชานี่เอามาเพื่อ อะไรก็ไม่รู้นะครับผม นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็ทำให้รัว สัตว์เลี้ยงผมเอามาเป็นตัวเวลาย่อมันจะย่อเร็วนะ ไม่เชื่อลองไปดูไปลองไปเอามาใส่อะทุยไปเอามาใส่ดูนะครับ ย่อโคตรเร็วอ่ะผมใช้ skill นี้ตลอดเลยเห็นไหมเมื่อกี้ ย่อเร็วอยู่นะ สายย่อไง รู้สึกว่าไม่ตึงนะหรือว่า rank ผมกากท่านผู้ชม rank ผมอยู่ Plat IV เองเพิ่งกลับมาเล่นวันแรกไม่รู้จะได้ลงคลิปวันไหนอะจ๊ะ เนี่ยย่ออย่างเร็วอะ เฮาเคลลี่เอาอะไรมาด้วยน่าจะเร็วกว่านี้มั้ง น่ะ เร็วไอเราก็วิ่งหาคนมาตั้งนานไม่เจอสักคนเลยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยท่านผู้ชมไม่เจอสักคนเลยอะจังหวะเนี้ย มาลองเล่น XM8 กันนะแต่ตอนนี้เหมือนเจอคนแล้วจังหวะนี้ เอ้ยเจอระเบิดบอมพี่ไปดิเอ้ามันกดค้างไม่ได้ยิงโดนตัวเองเฮ้ยโดนหัวโอ้โหเอ้าทำไมพี่ดาวอ่ะ เอ้าทำไมผมดาว งงทำไมมันไม่ดาวอ่ะโปรผมว่าโปรละ เจอ skill เพื่อนแป๊บผมดิชุบหนึ่งวิอ่ะ นี่แหละสาย support แล้วก็ผมแตกด้วย เจ็บเจ็บเจ็บ ยังไม่ดาววะ เจ็บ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  เอ้ยแป๊บเดี๋ยวเราไปล่อมัน นายไปฝั่งหนึ่งสวย ผมล่อมันอยู่นะท่านผู้ชม ไปไหนวะอีกตัวหนึ่งเอ้ยอยู่บ้าน L เพื่อนแป๊บบอกว่ามีตัวอยู่หลังหิน เดี๋ยวผมไปเลย แปลงร่าง ปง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 ตายไปดิ ดาไปน้อง สวยอีกตัวกำลังไปชุบยิงมันยิงมันยิงมันเจ็บจัดเจ็บจัด โคตรเจ็บอะโอ้โหมึงไม่ดาวมึงโปว่าวเนี่ยเลือดมึงเนี่ย เฮ้ยผมว่าผมไม่ไปดีกว่าเพราะว่ามันไปชุบเพื่อนเดี๋ยวอีกตัวมันน่าจะกลับมาแน่นอนกูอยากทรง เดี๋ยวผมไปดักรอศพมันเลยละกันไปฟาร์มของรอ IQ 200โอ้โหเกาะมันก็แตกเหมือนกันนะเนี่ย โทกอนก็ยังโกงเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เล่นมา1 เดือน ผมว่ามันลงมาแน่นอนเฮ้ยนั่นไงมันลงมาจริงๆด้วย ลงมาอย่างนี้ก็เสร็จโจรครับน้องโอ้โหเจ็บอยู่นะนั่นมาปาดขวายิงโป้งโป้งตายไปดิ แล้วเองจะลงมาที่เดิมทำไมครับน้องอย่าคิดว่าพี่จะตามไปนะ พี่มัน IQ ระดับ500 ล้านนะครับ professional เฮ้ยมีตัวตึกตึกตึกเอ้ากระโดดยิงหัว เฮ้ยมาเล่นบาเลต ไอ้นี่น่าจะเล่นบาเลตทำไมมันไม่ตั้งไอ้วอลวะ แปลกๆละโป้ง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 อุ้ยเกือบเกือบเกือบพี่อะเกือบท่านผู้ชมโป้ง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  มีอีกตัว ดาวไปดิ เพื่อนกำลังไปชุบเจาะเลยเจาะเลยแป๊บ เจอแน่เจอแน่อุ้ยแป๊บ เรียบร้อยเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบชุบได้ไหมนี่ ไม่น่าได้โอ้โห มันอยู่ตรงไหนกันวะสวยซ้ำเอาคิวเลย เพื่อนแป๊บได้คิวเดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนแป๊บก่อนดีกว่า มันไม่น่ายิงผมหรอกมันสตาร์เซอร์ ไอ map ที่เขาอัปเดตมา map เกาะสวรรค์เนี่ยที่เขาอัปเดตเป็นหิมะ เหมือนปี2018หรือ19นี่แหละอย่างสวยเลยตอนนั้นอะ แต่ก็ไม่สวยเท่าผมหรอกผมอะสวยที่สุดแล้ว สาวๆไม่ต้องมาอิจฉาผมผมมันสวย ไม่เชื่อก็ ถามเพื่อนๆผมก็ได้ผมสวยที่สุดในห้องแล้ว ตุ้ย อย่าไปหาเชื่อผมเลยบางคำอ่ะผมก็พูดเล่นๆไปงั้นแหละ เองแปดเนี่ยไม่รู้ว่าบวกอะไรบ้างนะ skin เนี้ย น่าจะมีตัวอยู่ตรงสะพานนะ เอ้ยเหมือนผมเห็นนั่นไงนั่นไงเดี๋ยววิ่งไปดักเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แป๊บมาช่วยแป๊บเห็นยังแป๊บ เห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหม ได้ ตายไปดิ โดนเพื่อแป๊บกูยิงดิน้อง เป็นไง ซ้ายขวาหน้าหลังก็มาเลยครับ หามาเล่นเล่นนานก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย5 คิวแล้วอะ ไอ้ skill เมื่อกี้ที่ผมเอามามันก็ reload ให้อยู่นะมั้ง นะจ๊ะ เล่นกอซ่าดีกว่า กอซ่าน่าจะแรงแล้วก็รัวนะครับ ช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้ว มันก็ต้องเปิดนั่นแหละถ้าไม่เปิดมันก็แปลกนั่นแหละแต่ผมโคตรอยากปิดเทอมเลยท่านผู้ชม อยากปิดเทอมแล้ว ทุกคนผมอยากจะบอกว่า ไอปืนไอระเบิดบอมเนี่ยมัน ทำไมแต่แพทที่แล้วผมยิงกดยิงรัวๆได้แต่ทำไมตอนนี้มันกดยิงรัวๆไม่ได้ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยคือผมลงมาใส่อย่างเดียวไง คือไม่ลงไม่รู้ไม่ดูไม่โมอย่างเดียวนะครับผม เปิดโดนไป เช็คขอบวงหน่อยละกันจะถึงวงสุดท้ายละ โชคดีนะที่ผมมีอ่านวงมันบอกอ่ะอันนี้มันขึ้นทุกคนหรือเปล่านะ หรือว่าขึ้นแค่พี่คนเดียวคือพี่มันเป็นลูก GM อะครับ ลูก GM ที่อะไรยังแต่งตัวปัญญาอ่อนอยู่เลย skin ปืนก็ไปใส่ เหมือนเจอละตึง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 เจ็บอยู่นั่นตายไปดิ ตายไปดิน้อง ไม่ตึงอะไรหรอก เฮ้ยตอนนี้มีตี้บวกกันอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมมาแอบอยู่ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยนั่นไง เจ็บอยู่นั่นเอามันยิงเพื่อนแป๊บล้ม ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่เพื่อนโอเคตั้งไอ้วอลได้มันวิ่งมาละ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่มาปาดซ้ายโป้ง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  เอามันโดนหลังเข้าตายไปดิ โดนหลังเข้าไปดิน้อง บอกแล้วอย่ามาบวกกับพี่ พี่มันตึงเกินคือมันโดนหลอยแต่ผมไม่โดนหลอย ตอนนี้ก็เป็น6 คิวแล้วครับเราอะ เรามีแต่เธอเธอก็มีแต่เขา เขาก็รักเธอนะจ๊ะหมายถึงคนดูใต้วอไปไอ้นี่ทำไมมันยิงเจ็บอย่างว่าบาลีหรือเปล่าหรือ sniper ตั้งไป หาฟ้าไม้วอก่อนไอ้วอพี่เกลือมากเลยสวยนะเพื่อนแป๊บ มาตั้งอีกเอ้าไอ้วอบักเป็นไรวะ เจอแน่ นายวิ่งละปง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 เอามีด้านบนอีก ปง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  เจอระเบิดบอมไป เอาแม่งมี skill The Flash เอ้าระยะหลุด ระยะทำไมมันยิงสั้นจังวะ โอ้ยแป๊บชุบได้เพื่อนชุบได้ชุบได้ตั้งไอ้วอลให้เราหน่อยมาตั้งหน่อยมาตั้งหน่อยมาตั้งหน่อยสวย เป็นไงชุบ1 วิก็มาดิครับ มีปืนยิงยาอยู่สวยอย่างนี้เลยสังคมที่ต้องการ มาดิ เพื่อนแป๊บแม่งได้วอลดักหน้าว่ะ ไม่เป็นไรเอาเลยเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เฮ้ยโอ้โห โดนลุมสองทาง ไม่ตายก็บ้าแล้วท่านผู้ชมเมื่อเรามาดูแรงเราก่อนว่าเราบวกเท่าไหร่ สวยบวก69โอ้ไม่ขึ้น diamond 1วะ ก็คลิปนี้พี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาทำคลิปในรอบ100 ปีนะครับ ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บมั่ว